โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าเราอยู่ในเกม Roblox แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่น map แบบนี้แป๊บนึงแบบนี้เป็นแบบ obby สึนามิ ก็คือเราจะเล่น obby แล้วจะมีสึนามิไหลมาอยู่ ไปเล่นกันเลย ไปเดินค่ะ อันนี้นะก็คือเป็นแจ้งเตือนว่าสึนามิกำลังจะมานะ เลือกเลือกชุดได้นะคะ เราจะเป็นชุดตัวนี้ นี่น่ารักแต่ผมไม่เข้าเลยอะ เดี๋ยวรอสึนามิมาก่อนค่อยกระโดดเล่น โอเคสึนามิหมดแล้วนะคะ ขึ้นไปเลย อุ้ย เนี่ยเริ่มมาก็พลาดซะละ ทุกคนเราเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ไม่มีหอยด้วยน่ารัก แต่เราต้องรีบไปเพราะว่าถ้าเราอยู่ต่อคือ ไม่รอดแน่ ใช่ไม่รอดแน่ ทุกคนก็สงสัยใช่ไหมว่าคือเราจะไปถึงด้านบนก่อนที่สึนามิจะมาได้ยังไง ก็เดี๋ยวเราจะบอกให้นะคะ เราต้องรีบไปก่อนเพราะเราตกมันไม่รอดแน่เลยเรา รีบรีบรีบ ก็คือถ้าทุกคนเจอให้เข้าไปนะคะ เพราะว่ายังไงมันก็จะไม่โดนสึนามิพัดแน่นอน นะเราก็ต้องรีบไปถึงตรงนั้นก่อนที่สึนามิจะมา เราจะไม่เสี่ยงแบบเขานะคะเพราะน่ากลัวมาก ชิป ไป อุ้ยเจอนี้ด้วยเหมือนหน้าตาเหมือนของแบบ หน้าตาเหมือนเพื่อนสปอนบ๊อบอะ ในตัวเนี้ย ใช่ทุกคนว่าเหมือนไหม ทุกคนว่าไม่เหมือนเหรอ ถ้าทุกคนคิดว่ามันไม่เหมือนอะแต่สำหรับเราเราคิดว่าเหมือนมาก งั้นก็ตามเขาไปนะคะ นี่แล้วก็ขึ้นไปพักก่อน แต่จริงๆเรากระโดดไปต่อได้นะ เพราะว่าเวลาพักเยอะมาก นี่ฉันห่วงยางว่านี่ใช่ นี่น่ารักมากเลยนะคะทุกคน นี่เลยเหมาะกับแบบไปเที่ยวทะเลมากแต่ถ้าทะเลมีสึนามิบ่อยขนาดนี้ก็ไม่เอานะ สึนามิกำลังมา เดี๋ยวทุกคนมันพัดไปยังไง ฮะ มันพัดแล้วใช่ไหม อ๋อใช่ครับมันพัดไปแล้วเพราะว่าเขาอันนี้เนี่ยเราก็มัวแต่คุยกันก็เลยไม่ทันได้มองว่าสึนามิไปหรือยัง <gasps> เกือบไปแล้ว ถึง อันนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงว่าทำไมเราขึ้นไม่ได้ เห็นไหมมันแบบสิ่งล่องหนอยู่อุ้ยพูดเยอะไม่ได้แล้วมันสึนามิจะมาแล้วสึนามิจะมาช่วยด้วยช่วยด้วยสึนามิจะมา ทุกคน เราจะทันไหม เราต้องทันสิไม่ทันไม่ได้ โอเคทันจนได้เห็นไหมเนี่ยสึนามิก็มาแล้วเราก็รีบไปต่อเลย ไม่น่าพูดเยอะเลยเรา อันนี้ยากนะทุกคนว่า มันหมุนน่ะมันหมุนน่ะ กระโดดธรรมดาว่ายากกว่านะอันนี้มันหมุนไง ถ้าเรามองคนนี้นะ อุ้ยพี่ใส่บิกินี่เหรอน่ารักมาก อ่า ถ้าเราเดานะเราว่าสองคนเป็นผู้สร้างเกมหรือเปล่าหรืออาจจะแค่แบบตัวละครตกแต่งน่ารักน่ารัก เฮ้ยมาเล่นสไลเดอร์กัน ไป ทีนี้จะมาแล้ว ไม่เป็นไรทันอยู่แล้วเพราะว่าแบบ ดูดิ เอ้าเราเพิ่งเห็นว่าทางมันหายด้วยถ้าเราเดินเราทางจะหาย ซึนกำลังมา โอเคไปกันต่อ เป็นตู้ปลาเหมือนอควาเรียมเล็กๆน่ารักมาก ใช่ไหมเออ น่ารักใช่ไหมล่ะ เราก็มาพักกันตรงนี้นะคะ เป็นไงเราเล่นเร็วใช่ไหมล่ะก็เลยแบบ นี่ยังไม่ทันมาเลย ทุกคนเห็นเห็ดตรงนี้ไหม เห็ดน่ารักมากเลย ชิบชิบชิบอ้อ นี่เออเรารู้สึกว่าเหมือนเรากำลังทำกลับด้าน แต่ไม่ใช่ใช่ไหมทุกคนเราไม่ได้ทำกลับหลังเนาะ นี่นี่ตรงนี้ยากมาก ตอนแรกเราคิดว่าเป็นเลเซอร์ที่ โดนครั้งเดียวปุ๊บก็คือตายเลย แต่ไม่ใช่นะ นี่เป็นไง อุ้ยสนันกำลังจะมาค่ะทุกคน ช่วยเราด้วยอ๋อนี่ไง เจอพอดีเลย เดี๋ยว ทุกคนเราใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว เรามาได้ครึ่งทางแล้ว นะคะ ฮะ ทำไมเขาไม่ทำไมเขาไม่ไหลลงไปอ่ะ เขาดวงดีเกินใช่ ยังไม่ถึงเวลาของเขา อ๋อทุกคน น่ารักมากเลยอะแบบเดินแล้วก็จะ มี วงกลมตามเรามาคือแบบ ที่เวลาเราโยนอะไรลง ลงไปในน้ำจะเป็นวงๆอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกอะไรนะคะทุกคน อันนี้ก็สบายๆไม่ยากเท่าไหร่ กินไม่ได้กินไม่ได้ ทุกคน อ๋อเราตกใจหมดเลย แย่แล้วแย่แล้วทุกคนทุกคนเราตายทุกคนเราตาย แล้วว่าเรากลับไป ที่เดิมไม่ทันแล้วอะ นี่ตรงนี้น่าจะได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่รอดเราตก เฮ้ยเป็นไงเราเก่งเกิน เป็นไงทุกคนเราแบบ ตึงเกิน ทุกคนเราอะจะเปิดให้ถาม คิว แอนด์ เอ นะคะคลิปหน้าเลย รอแบบ รอถามเราได้เลย พี่หลิวคือพี่รัก โอ้ยต้นข้าวพี่ทำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบๆก่อนนะอย่าเพิ่ง เอาไปก่อน โอเคไปกันต่อ อุ้ยจะทันอยู่ไหม ทันทันใช่ทัน ทนทำไมแบบ มันช่างยาวนานเหลือเกิน ไปกันต่อเลยไปไป มองแล้วแบบ เราตายอ่ะทุกคนเราตายอ่ะ โอเคค่ะทุกคนเราเรายอมแพ้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์สำหรับใครที่อยากให้เราผ่านขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้นะแบบอยากเห็นข้างบนให้มินมาว่า อยากให้พี่ชนะอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยว เราจะพาทุกคนขึ้นไปเองโอเคเราคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ